สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ ข่าวคริปโต 2023 นะ อันนี้ก็อยู่กับเย็นนี้กับ Binance อันนี้ตลาดก็ร่วงแรง BTC ก็ร่วงจากแถวๆ 28,000 นะ มาอยู่ที่ 25,000 วันนี้นะ อ่ะ ไม่ใช่ มาอยู่ที่ 27,500 ปกผิดนะ แก้ปกก่อน อ่ะ เราเข้าไปแก้ปกเรียบร้อยนะ อยู่ที่ 27,500 นะ อ่ะ วันนี้ก็ตลาดร่วงค่อนข้างเยอะนะร่วงแบบทั้งตลาดเลยนะ ตัวขึ้นน้อยมากเลยนะ ดูจากชาร์ตเนี่ยนะ โอ้โหร่วงเยอะๆนะ ไปดูกันนะ ก็วันนี้ก็ราคาสูงสุดของเมื่อคืนของวันก็อยู่ที่ 27,999 นะ เกือบเหยียบ8นะ กราฟก็ยังเป็นทรงนี้ตลอดขึ้นลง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 อย่างนี้นะ ต่ำสุดก็อยู่ที่ 27,435 นะครับ ไปดูในตลาดกันนะ 10 อันดับก็ Binance นะ ก็อยู่ที่ 27,000 นะ 500 นะ ลบ 1% นะ 1.1% Ethereum อันดับ 2 1,594 ลบ 1.6 XRP นี่ก็อยู่ที่อันดับ 3 0.49 นะ ลบ 4.2 นะ อันนี้ก็ขึ้นสวนขึ้นมานะ อันดับ 4 BNT นะเหรียญเก่าแก่อยู่นะตัวนี้นะ ก็ตัวนี้ก็อยู่ที่ 0.569 นะ บวก 16% แล้วก็ BNB อยู่ที่ 207 นะ ลบ 0.7% โซเนียมก็อยู่ที่แถวๆ 221 นะ ลบ 4% อันนี้ก็ ZRX นะ ไม่ก็เห็นนานแล้วนะ อยู่ที่ 0.19 นะ บวก 2% กว่าๆ แล้วก็ลิงก์ 7.3% 7.3 ดอลลาร์ ลบ 2.8% แล้วก็ STORJ นะโหวันนี้ก็มีตัวที่เข้าชาร์ตมา 3 ตัวเลยนะ 4 ตัวเลยนะ แล้วก็เหรียญ DeFi BAKE นะเหรียญ DeFi นะอ้าวโอ้โหวันนี้เปลี่ยนแปลงหลายตำแหน่งนะ Top Coin Future ก็อันดับ 1 ก็นะ Top Coin Future M นะ LOTY โอ้วันนี้พูดผิดหลายตัวนะครับ บวก 22%เลยก็ BNT นะ 19% IT IOTX โอ้โหวันนี้พูดผิดหลายตัวเลยนะCoin Future M ก็ XMR นะร่วง วันนี้ก็ร่วง พอประมาณนะ แล้วก็ BNT นะ BNB นะโอ้แล้วก็หลาย ๆ ตัวนะ ไปดู Hot Coin เนี่ยก็ ไม่แตกต่างนะ วันนี้ก็เหรียญก็ มีหลายตัวขึ้นมีหลายตัวลงเลยนะโอเคก็สำหรับวันนี้นะก็จะประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครนะ BoPVN นะทดลองใช้นะสามารถทดลองใช้ได้สมัครผ่านลิงก์ได้นะครับ เข้าเว็บทั่วโลกมุดเล่นเกมต่างประเทศได้นะครับ เว็บเทรดคริปโตอันดับ1โลก Binance เปิดมา5ปี OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2โลกเปิดมา8ปีนะ OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance KuCoin วัฒนาเปิดมา4ปี Gate.io เนี่ยเปิดมาเกือบ10ปีสามารถฟาร์ม KB Coin ได้แบงค์วัฒนาเปิดมา8ปี สายเกม Roblox นะโรลคอยแล้วก็ Bitcoin Mania นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย